เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผมพาเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมมาที่หน้าวัดพระโคะ
บริเวณนี้เป็นบริเวณหน้าวัดพระโคะจะเป็นวงเวียนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู แผงแม่ค้าที่ขายน้ำตาล
ซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ประกอบอาชีพทำน้ำตาลนะเดี๋ยวผมพาไปให้เพื่อนๆดู นะครับว่า ตลอดทางตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมี ขายนะครับ
น้ำตาลหรือน้ำผึ้งแว่น น้ำตาลโตนดเนี่ยเจ้านี้เขาทำเองแล้วก็แปรรูปเองนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆรู้วิธีเลือกซื้อก็คือ ก็เอาน้ำผึ้งเนี่ยมาบี้บี้ดูถ้ามันละเอียดนิดนึงก็โอเคถือว่าใช้ได้
น้ำผึ้งแว่นนุ่มดูร้านป้าป้อนก็มากินปัดได้ไหมหล่นๆค่ะ น้ำผึ้งแว่นทำเองค่ะ 0824331063
เพื่อนๆมาที่หน้าวัดพระโคะนะครับ ก็มาอุดหนุนแม่ค้า ที่ แผง ขาย ขนมขายน้ำผึ้งแว่นหรือน้ำตาลโตนดกันนะแล้วก็มาชมตลาด ตอนเย็นแถบนี้ก็มี ปลา มีขนมมีอาหารขายเล็กๆน้อยๆ นะตามภาษา แบบอะไรอะแบบบ้านๆนะ